ทำเอาชาวเน็ตฮือฮามากเลยนะครับสำหรับแทคภรัณยูนะครับวันนี้เนี่ยเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก นะครับในเรื่องของดาราสาวกับหนุ่มไฮโซนะครับบอกว่าดาราสาวไฮโซเปิดตัวแรงได้ออกทุกข่าวทุกช่องทุกเพจแมนที่รู้จักคือแมนยูพร้อมแท็คภรัณยูนะครับยังได้บอกอีกว่าโชคดีนะเวลาเมาอ่ะกูนอนรู้จักแมนวงเล็บแมนไหนและใครเมาอย่าเอาชื่อกูเนี่ยไปอ้างนะเข้าคุกนะเรียกได้ว่างานนี้นะครับชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยนะครับถึงแม้ว่าหนุ่มแท็กเนี่ยจะไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับแต่รู้เลยว่าหมายถึงคู่ไหนแหมเอาพูดง่ายๆนะครับก็เป็นกระแสข่าวในช่วงนี้แหละครับแต่แปลกไหมครับท่านผู้ชมเวลาที่สมมุติว่าเราไปเจอตำรวจเนี่ยเอ้ยหรือว่าบางคนแล้วกันไม่ใช่เราบางคนไปเจอตำรวจเนี่ยแล้วก็มีปัญหานู่นมีปัญหานี่ก็ต้องอ้างชื่อคนคนหนึ่งอ่ะเออชื่อ A ชื่อ B หรือชื่อแมนอะไรอย่างเงี้ยมาบอกตำรวจบางทีตำรวจก็งงนะใครวะคือในขณะที่ตำรวจเขาก็ทำหน้าที่ถูกต้องเราก็แค่แบบให้ความร่วมมืออ่ะมันไม่ได้ผิดมันไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยทำไมต้องอ้างชื่อบุคคลที่สาม สี่ ห้ามาด้วยแปลกไหมคนพวกนี้หรือว่าเขารู้ว่าเขาผิดหรือว่าเขาต้องหาใครมาช่วยหรืออะไรยังไงใครช่วยบอกทีโลกโซเชียลต้องลุกเป็นไฟนะครับหลังมีผู้ใช้ TikTok เนี่ยแชร์พฤติกรรมนะครับของดาราชายวัย สี่สิบ ปีนะครับดีกรีด็อกเตอร์พฤติกรรมเนี่ยสุดกร่างนะครับไล่ทีมงานด่าซ้ำจนร้องไห้บอกเลยครับทำเอาเจ้าตัวเนี่ยยืนยันว่าไม่ขอร่วมงานตลอดชีวิตนะครับงานนี้เนี่ยก็ทำให้ชาวเน็ตเนี่ยไม่พลาดนะครับแห่คอมเมนต์เดากันสนั่นหนึ่งชื่อนะครับที่ถูกโยงเนี่ยก็คือนาวินต้าซึ่งมีโปรไฟล์เป๊ะนะครับทั้งเรื่องอายุนะครับและการศึกษาที่เป็นด็อกเตอร์ซึ่งล่าสุดนะครับเจ้าตัวก็ไม่ปล่อยผ่านนะครับรีบออกมาโพสต์ผ่านทาง ไอ จี นะครับเคลียร์แบบชัดๆตรงๆเลยว่าเห็นหลายคนเนี่ยแท็กมาไม่ใช่ผมนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องการเรียนเนี่ยด็อกเตอร์เนี่ยจบจริงครับพร้อมกับทิ้งท้ายเบาๆว่าขอบคุณที่นึกถึงกันทางนี้สบายดีครับเรียกว่าเคลียร์จบในม้วนเดียวนะครับและหลังจากที่พี่นาวินต้าเนี่ยออกมาเคลียร์แล้วนะครับแต่ชาวเน็ตเนี่ยก็ยังไม่หยุดยั้งนะครับยังมีการพิมพ์ยังมีการแบบอักษรย่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับแอดไปดูในเพจดังๆที่แฉเนี่ยเขาก็อักษรย่อบางตัวก็น่ากลัวนะครับแต่ว่าสำหรับแอดเองเนี่ยตอนแรกแอดเห็นคำใบ้หรือหรืออักษรย่อนี้แล้วแต่ว่าพอเป็นดาราวัยสี่สิบอะเราคิดไม่ออกและหนึ่งอะ เราคิดว่าดาราวัยสี่สิบในตอนนี้น่าจะไม่ได้มีกระแสอะไรเท่าไหร่แล้วอะครับก็เลยแบบน่าจะไม่ประเด็นนี้น่าจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ยังไงเรื่องนี้นะครับหวยออกมาจะเป็นดาราคนไหนเนี่ยก็ขอให้ทุกคนไปตามเพจเจ๊มอยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วกันครับเพราะในนั้นเนี่ยจะมีอักษรย่อเยอะเลยนะครับแต่ก็ไม่ต้องมาทิ้งอักษรย่อไว้ในนี้นะครับอักษรย่อมันการทิ้งอักษรย่อมันน่ากลัวมากนะครับยังไงก็อ่ะเชียร์ทุกๆคนนะครับให้ประสบความสำเร็จนะครับในการหาดาราคนนี้นะครับ